มันมีสองดงไหม ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกับวันหยุดนะคะ วันหยุดสุดหรรษาเบลก็จะไม่ค่อยว่างสักหน่อยนะคะ เด็กๆเขาก็ต้องการเวลาจากแม่นะทุกคน มีเวลาแป๊บหนึ่งช่วงบ่ายทุกคนค่ะ หิวเข่ากลับมาแต่ส่งของเบลก็เลยแวะที่บ้านพี่เตยแบบถามพี่เตยว่ามีอะไรกินบ้างพี่ พี่เตยบอกว่าตำบักหุ่งบ่ตำบักหุ่งบ่เออก็จัดส้มตำไปเลยค่ะหนึ่งครกวันนี้เบลตำเองเลยนะคะ จะตำลาวแบบธรรมดาทุกคนใส่แต่ส้มตำกับน้ำปลาร้าเนี่ย เรารู้กินบ่อยมั้งทุกคนไอ้ตำป่าตำอะไรใส่เครื่องเยอะๆนะมันก็อร่อยนะ แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าอยากกินธรรมดาใส่แค่หน่อไม้อย่างเงี้ยอร่อยดีทุกคนเบลเป็นคนชอบกินหน่อไม้มากๆ แต่แม่เบลบอกเสมอว่าอย่ากินหลายเด้อหน่อไม้น่ะกินแล้วมันจะปวดขาแกบอกอย่างนี้แหละทุกคน แต่ว่ามันก็อร่อยเนาะทุกคนยิ่งตอนที่ว่าเบลอยู่ต่างประเทศนะโอ้ยได้ไปเจอหน่อไม้ที่แบบผัดกินแม่งทุกวันเลยหน่อไม้นี่ <laughs> เป็นของชอบเลยนะทุกคน ชนะเลิศ ชอบไม่ชอบฟังจากเสียงเบลนะทุกคน โอ้ยได้กินตำบักหุ่งนี่คือจังขึ้นสวรรค์นี่ค่ะ ถ้าวันไหนไม่ได้กินปลาร้าเนี่ยโอ้ยร่างกายบ่มีแห้งคือเหมือนรถไม่ได้เติมน้ำมันเลยทุกคนบ่ได้สูบปลาร้าเขาร่างกายเนี่ยเอ้ยเฮ็ดงานบ่ถนัดเลยค่ะ กินส้มตำเสร็จเรียบร้อยก็กลับมาบ้านนะคะ ทุกคนค่ะมืดค่ำโอ้ยนอนมารดน้ำต้นไม้เมื่อวานนี้แดดแดดแดดแรงมากทุกคนแดดเบลสงสารต้นไม้เบลก็เลยฟ้าวมาหดน้ำต้นไม้ค่ะ เพราะว่าตอนเช้าเบลไม่ว่างเนาะทุกคนมาหอดตอนบ่ายกับฟ้าวอีลุงตุงนั่งมาอ่ารดน้ำต้นไม้นะคะ เราปลูกมะเขือไว้กับต้นพริกอยู่ข้างหลังบ้านเนาะทุกคนรดน้ำให้เขาแน่จักน้อย เขาจะได้สดชื่นออกดอกออกผลให้เรากินเยอะๆนะคะ เห็นทุกคนคอมเมนต์บอกว่าต้นแครที่เบลปลูกนั้นมันถี่เกินไปเหรอทุกคนเบลก็ว่าเบลเว้นระยะห่างอยู่นะแต่ว่ามันก็ถี่เกินไปเหรอก็ห่างกันอยู่นะ หรือว่ามันเป็นมุมกล้องเฉยๆหรือว่ามันใกล้กันเบลก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเวลาปลูกหยังก็คือบ่ได้เป็นคนขี้ถี่นะ <laughs> ปลูกหยังก็คือมาคือถี่แต่ข้าวโพดนี่ก็กลัวว่ามันจะไม่เกิดนะกับว่านแม่เลย <laughs> ทุกทีเขาก็ขุดหลุมแล้วก็แบบว่าเออใส่ทีละเม็ดสองเม็ดอะไรอย่างเงี้ยไงแต่สำหรับเบลไม่ค่ะคอยเฝ้าเจ้าสิเฝ้าไปใส่ <laughs> พอน้ำลูกก็หวานหวานเลยค่ะหวานได้หวาน ช่วงนี้มืดเร็วๆเนาะหรือมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วก็ไม่รู้นะทุกคนเบลรอหน้าหนาวนี่มานานแล้วนะ <laughs> รอมาหลายอาทิตย์ก็ไม่หนาวสักทีมีแต่ฝนตกแดดออกแต่ว่าลมหนาวก็มีลมพัดบ้างแต่ว่ามันยังไม่หนาวขนาดนั้นช่วงปีใหม่โอ้ยมันจะหนาวซ้ำใดวะชอบอากาศหนาวมากๆเลยทางภาคอีสานเนี่ยทุกคนแบบถ้าอากาศหนาวอ่ะมันจะแบบบรรยากาศดีมากต้นไม้เขียวขจีมันไม่ร้อนมันแบบอุ้ยดี perfect สุดๆบรรยากาศเหมือนแบบนั่งกินจิ้มจุ่มแบบชิลๆโอ้ย <laughs> ดีมากทุกคน รดน้ำต้นไม้เสร็จก็ไปจับลูกอาบน้ำนะคะทุกคนค่ะทำกับคงกับข้าวทานอาหารเย็นแล้วก็พาเด็กๆเข้านอนเนาะชีวิตเบลก็เป็นคุณแม่ลูกสองนะคะก็คือมีหน้าที่หลักๆก็คือดูแลลูกนี่แหละทุกคนก็ต้องจัดแจงให้เขาเข้านอนให้เร็วที่สุดเพื่อพักสมองในการเจริญเติบโตนะคะอันนี้เบลอ่านมานะคะทุกคนเบลอ่านมาคือถ้านอนเร็วอ่ะเราเหมือนกันถ้าตัวเราเองนอนเร็วอ่ะมันก็จะทำให้เรามีอ่าแบบว่าสดชื่นมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราตื่นเช้ามันจะได้บ่งอแงอย่างสินะคือลูกหลับเบลก็หลับไปพร้อมกับลูกด้วยแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็ตื่นเช้ามาทุกคนโอ้ยตื่นแต่เช้าแห้งบ่ต้องมีนาฬิกาปลุกเลยหกโมงเช้าระฆังวัดดังเข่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 งเบลได้ยินนี่แบบเออรู้สึกตัวก็คือตื่นขึ้นมาอัตโนมัติเด็กๆก็ตื่นตามมาแบบตามระเบียบอดินเดินออกมาก่อนแล้วก็น้องอนาก็จะเดินตามมาทุกวันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนตื่นเช้ามาเบลก็จะกวาดบ้านเป็นอันดับแรกนะคะทุกคนค่ะก็คือกวาดบ้านเนี่ยถ้าอันไหนมันรกก็เก็บก็กวาดเก็บขยุงขยะอะไรแบบนี้เนาะแล้วงานบ้านนะทุกคนเบลก็คือทำอยู่ตลอดแต่บางครั้งเบลอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเฉยๆเหมือนล้างจานเหมือนกันเบลก็ล้างนะทุกคนเบลพูดว่าเบลแช่อะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับวันที่วันไหนงานเยอะๆส่งของเยอะๆอะไรแบบเนี้ยก็คือเราไม่มีเวลาว่างเนี่ยก็เอาเอาเอาวางไว้ก่อนมันก็จะเป็นแค่วันสองวันนะทุกคนแต่ทุกๆวันมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นคือการส่งของเนี่ยก็จะมีวันได้เยอะวันได้น้อยแล้วแต่บางวันก็มีกล่องเดียวสองกล่องอะไรแบบเนี้ยถ้าวันไหนว่างเบลก็นี่แหละตอนเช้าๆถ้าเบลไม่ได้พาลูกไปโรงเรียนหรือว่าอะไรเราไม่ได้รีบก็จะกวาดบ้านเก็บกวาดอะไรให้มันสวยงามล้างจงล้างจานทำกับข้าวก็คือกิจวัตรประจำวันทั่วไปของเบลก็จะเป็นแบบนี้พวกเรื่องล้างจานเบลเบลก็ล้างทุกวันแต่บางครั้งก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะการทำคลิปอะทุกคนมันอาจจะถ่ายแต่ล้างจานล้างจานล้างจานอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เนาะมันก็ต้องแบบว่าอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพื่ออรรถรสในการรับชมอ่าถ้าเป็นการทำในความรู้สึกเบลนะเบลคิดแบบนี้นะคะทุกคนค่ะวันนี้ตอนเช้าเบลก็เก็บบ้านนะทุกคนแล้วก็กวาดใบบงใบไม้แล้วก็พวกเศษ ดอกไม้ไฟที่ว่าเล่นกันวันที่ออกพรรษานั่นแหละทุกคนมีเศษดอกไม้ไฟ เวลาที่เรามีหินสีฟ้าเนี่ยถ้ามีเศษกระดาษแบบดอกไม้ไฟมันจะไม่ย่อยสลายเหมือนใบไม้เนาะเราก็ต้องเก็บกวาดออกให้มันแบบเวลาดูแบบมันมีสีแดงสีเขียวสีอะไรไม่เป็นแบบธรรมชาติมันบออ่าระร่านตานะเบลก็เลยต้องเก็บต้องกวาดออกแบบนี้เบลเป็นคนที่ชอบทำความสะอาดมากๆเลยนะตั้งตั้งก่อนแต่งงานแล้วก่อนที่จะไปมีชีวิตมีครอบครัวก็คือทำอยู่แต่ช่วงชีวิตเป็นวัยรุ่นก็ไปเรียนไปเที่ยวแต่ถ้าวันไหนว่างๆเบลก็จะรื้อห้องเบลเช่าห้องเนาะเบลก็จะรื้อห้องออกมาอ่าเบลเป็นภูมิแพ้ก็คือเบลจะรื้อห้องออกมาแล้วก็ทำความสะอาดซักผ้าล้างรถรถฟีโน่เบลแต่ก่อนสีเขียวนะตอนนี้อยู่กับพี่ชายเบลที่นครปฐมเพราะว่ามันก็พังไปแล้วนะทุกคนเบลก็ใช้งานมาหลายปีขี่แบบสมบุกสมบันแห้งรถฟีโน่คันนั้นแต่มันก็พังเบลก็จอดไว้ที่บ้านพี่เตยแล้วเบลก็ไปทำงานตรงนู้นตรงนี้แล้วพี่ชายเบลเป็นคนที่เก่งซ่อมรถมากเขาก็เอาไปซ่อมค่ะเขาเอาไปซ่อมจนว่าขี่ได้อีหลีแต่สภาพมันก็คือมันไม่ได้แบบดีขนาดนั้นแต่ก็ขี่ไปซื้อของอะไรได้อะไรแบบนั้นนะทุกคนเบลขี่แบบขี่รถแบบ วัยรุ่นเนาะมือใดแบบว่าไปทำงานกลับมาเมาแนวโอ้ยขี่แบบว่าเรื่องเครื่องคัง <laughs> น่าสงสารรถมากทุกคน
รถนะเบลก็ล้างทุกอาทิตย์เลยนะทุกคนเบลไม่เคยรถแบบว่าแบบมีโคลนแล้วไปโรงเรียนไม่ได้มันอยากอายผู้บ่าวมันอย่างนั้นไม่ได้ทุกคนรถเบลนี่เอี่ยมตลอดเวลาเพราะว่าห้องที่เบลเช่าน่ะน้ำไม่ได้จ่ายค่าน้ำจ่ายแต่เฉพาะเฉพาะค่าไฟอย่างเดียว ล้างรถอ่ะเขาก็จะมีที่ล้างเฉพาะไงทุกคนก็คือจะมีอ่าก๊อกน้ำอยู่ตรงอีกที่หนึ่งเป็นแท้งน้ำนั่นแหละเป็นแท้งน้ำที่เราเอาไว้ใช้ในหอพักนะก็จะมีก๊อกน้ำมีโอ่งโอ่งมังกรอยู่อันนึงนั่นแหละแล้วก็เขาพูดได้ทุกคนก็จะไปล้างรถตรงนั้นพอเบลเข้าไปอยู่เห็นเขาล้างรถเบลก็เข้าไปอยู่นะเบลก็เข้าไปล้างรถนำเขาล้างเนี่ยเวลาผู้ชายเนาะเขามีรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเขาก็จะบ่ให้รถเขาแบบว่าอ่ามนออกหลอกไม่ให้รถสกปรกเลยนะทุกคนเบลก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่ารักมอเตอร์ไซค์มากช่วงหน้าฝนนะโอเคมันก็มีอ่าอ่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยมีโคลนมีอะไรแต่ถ้าหน้าร้อนหน้าหนาวเนี่ยโอ้ยต้องเอี่ยมต้องหยังนะคะเบลอ่ะบางทีตื่นแต่เช้าน่ะฉีดรถซะก่อนเช็ดเช็ดนิดนึงอ่าแต่งตัวไปโรงเรียนอะไรแบบนี้โอ้เบลเลิศขึ้นอย่างนี้เด้ <laughs> ตอนเป็นเด็กนักเรียนนะแสบด้วยนะทุกคนแสบคักก็มูเว้าดูก็มูโอ้ยจนว่าเขารำคาญบุละ ถนนหน้าบ้านก็คือบ่มีให้มีเศษขยะเลยทุกคนหน้าบ้านเบลอะเบลก็จะไม่ค่อยมีเศษขยะก็คือแบบกวาดมันปลิวมาจากไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็กวาดทุกๆบ้านเขาก็เป็นอย่างนี้กันนะทุกคนเพื่อนบ้านข้างๆเงี้ยหน้าบ้านก็จะเก็บกวาดแต่ละคนก็คือเก็บหน้าบ้านตัวเองเบลก็เก็บเหมือนกันมันปลิวมาเขาก็เก็บเก็บให้มันดูแบบสะอาดสะอ้านมันก็น่าอยู่เนาะทุกคนบ้านน่ะเนาะมาแรกๆเราเข้ามาอยู่แรกๆปื๊ ดหกแห้งว่ามันเฮี้ยนร้างก็บ้านร้างจริงๆแหละทุกคน พอเราเข้ามาอยู่เนาะมันสะอาดสะอ้านแล้วมันก็เป็นตาอยู่บัดนี้ตกแต่งให้มันสวยงามตามใจคนอยู่ก็เฮ้ยก็ดีไปอีกแบบนะคะทุกคนค่ะ ตอนเช้าเบลก็จะมี breakfast ให้เด็กๆนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแบบอเมริกันนะจักหน่อยค่ะ กินไข่กับขนมปัง <laughs> ถามลูกแล้วว่าจะกินอ่าข้าวไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกกันเลยว่าเขาบ่อยากกินข้าวก็เลยว่าเอองั้นเอาขนมปังแล้วก็เอาไข่ดีไหมอ่าเขาก็บอกว่าโอเค
แค่แรงมาก
อืม
โอ้ไข่โคตรอร่อยมากที่ทำ
แม่น่าอะไร
อร่อยอร่อย
อืม
อ่าไม่ใช่แค่แรงตรงนี้
มันก็แข็งแรงมากมาก
แม่ อ่าแค่แรงตรงนี้น่ะ
อืมอ่ะกินกินกินนมด้วยอะไรกินนมด้วย
นี่ อันแค่แรงตรงนี้
อะไรกินนมด้วย
โอเค อะไร
อืมกินไข่ด้วย
แม่อะไรน่ะ
ค่อยๆกิน อืม
กินนม
พี่จังใกล้กินหมดเลย
จัดแจงลูกหลานกินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะอาบนงอาบน้ำอะไรก็ว่าไปนะคะทุกคนค่ะเสร็จเรียบร้อยเขาก็ไปเล่นตามอัธยาศัยเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะหลานๆก็มาเล่นที่บ้านเนาะหลานอีกคนนึงก็ไปที่อุดรแล้วก็คนโตก็ช่วยแม่ขายของอยู่ที่บ้านคนเล็กเขาก็จะวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้แต่ส่วนใหญ่ก็จะมาเล่นที่บ้านนี้เวลาที่ไม่มีเพื่อนเล่นนะคะเขาก็จะเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเขาก็จะมาเล่นด้วยกันเด็กๆอดินกับอนาเขาก็จะมีเพื่อนเล่นนะทุกคนก็จะจอยมากเวลาที่เล่นกันโอ้ยเสียงดังว่ามันโรงเรียนอนุบาลปุ่นละเบลก็จะทำความสะอาดตอนเช้านะทุกคนเวลามีเวลาก็จะอย่างนี้แหละก็เก็บกวาดใบมงใบไม้ให้มันสะอาดสะอ้านเนาะทุกคนใบมะม่วงเนี่ยมันร่วงทุกวันถ้าเราบ่เก็บบ่กวาดออกอสรพิษมันจะมาอยู่ข้างใต้ต้นไม้เลยทุกคนหลายแห้งค่ะถ้าเราใส่รองเท้าบูทหรือว่าอะไร safety ตัวเราเองมันก็จะดีไปอีกแบบแต่ว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะทุกคนเพราะมันคือพื้นดินเนาะอย่างมันต้องมีแหละไม่นู่นไม่นี่มันก็ต้องมีอยู่ใต้ดินอยู่แล้วทุกคนว่าเบลผอมลงไหม <laughs> หรือว่าเบลมโนไปเองก็ไม่รู้นะแต่รู้สึกว่าเราไม่กินข้าวเย็นมานานแล้วนะทุกคนเบลกินข้าวแค่สองเวลาเท่านั้นเหมือนที่เบลบอกให้ทุกคนฟังแต่เบลเวลาที่เบลนั่งยองๆอ่ะทุกคนเมื่อก่อนอ่ะพุงมันก็จะติดแบบขาเราแบบมันก็จะนั่งยากนิดนึงเบลเป็นคนพุงโตนะทุกคนเพราะว่าอ่าพ่อแม่หรือตาคุณตาเบลอย่างเงี้ยเป็นคนพุงใหญ่เออเป็นคนล่างข้างบนใหญ่ก็จะมีพุงโตๆสักนิดนึงเราก็จะเหมือนกันกินยังมันกะสิมาลงพุงก่อนคือเหมือนเราเอาตูดมาไว้ที่หน้าท้องอะไร ส่วนเราเอาหน้าท้องไปไว้ที่ตูดอืมประมาณนี้เลยเบลก็จะเป็นหุ่นประมาณนี้แต่เบลรู้สึกว่าเบลนั่งยองๆแล้วเบลแบบ มันดูเบาตัวไหมแบบใส่เสื้อมันก็ดูเบาตัวมันมันไม่อึดอัด แต่ว่าเบลไปชั่งน้ำหนักอ่ะมันก็เจ็ดสิบเจ็ดเหมือนเดิมนะทุกคนแต่สัดส่วนเรามันลงหรือเปล่าเบลไม่แน่ใจนะทั้งเบลทำงานสวนด้วย คือถ้าว่างๆเนี่ยเบลก็จะขุดแปลงผักแล้วก็มาเก็บกวาดอะไรแบบนี้ทุกคนทำงานบ้านเดินเหินอยู่ตลอดเวลาบ่ได้แบบนั่งอยู่ซื่อๆแล้วไม่ได้แบบนั่งอยู่เฉยๆแล้วทุกคนไปรับลูกกลับมาเนี่ยจัดแจงกับคงกับข้าวให้ลูกเรียบร้อยใช่ไหมถ้าวันไหนมีการบ้านก็สินั่งสอนการบ้านถ้าบ่มีลูกก็ enjoy ไปเล่นกับลุงกับลูกกับหลานไปเราก็ทำงานสวนงานบ้านล้างจานทำกับข้าวขยับเขยื้อนตัวตลอดเวลามันก็ช่วยไปอีกแบบนะทุกคนแล้วเบลรู้สึกแบบมันเบาๆท้องจังใดกับบ่จักหรือเบลมโนไปเองไหม <laughs> ทุกคนมองหน่อยมันเป็นยังไงหรือมันเป็นมุมกล้องไม่รู้นะ <laughs> นะหรือว่าเบลมโนอ้ายรับอะไรฉันจะผอมหรือนี่ขอสักห้าสิบนะจ๊ะวันไหนก่อน <laughs> แต่เบลรู้สึกว่าเบลกินข้าวไม่ค่อยอร่อยช่วงนี้เมื่อเช้านี้เบลก็ทำกับข้าวไว้ให้ลูกนะทุกคนเบลผัดข้าวใส่ไส้กรอกใช่ไหมแล้วคราวนี้อ่าผัดเสร็จแล้วเบลก็ไม่อยากกินทุกคนเบลไม่อยากกินเลยเบลก็เลยเดินไปที่บ้านพี่เตยแบบไปหาเพื่อนกินข้าวทุกคนก็ผัดไว้ให้ลูกเฉยๆทำให้ลูกเสร็จแล้วตัวเองก็ไม่อยากกินเลยไม่รู้เป็นอะไรนะช่วงเนี้ยเดินมาที่บ้านพี่เตยก็แวะมาเอากล้วยด้วยแล้วก็เบลก็เอาเศษอาหารมาให้น้องหมูด้วยนะทุกคนกล้วยที่บ้านป้าเบลเนี่ยเยอะมากๆเบลซื้อกระด้งมาทุกคนมาสองอันแล้วเบลจะเอามาตากกล้วยแบบนี้แหละถ้ามันเยอะเราก็จะเอามาแปรรูปเลยค่ะเป็นกล้วยตากเนาะมันก็จะเก็บได้นานแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะผู้ใดมักกล้วยตากนะทุกคนค่ะเบลเป็นคนชอบกินกล้วยมากๆก็กินมาแต่น้อยแล้วจังซี่นะเพราะว่าสมัยแต่ก่อนมันบ่ได้ค่อยได้ซื้อขนมคุณตาเบลไม่ค่อยให้ซื้อขนมก็มีกล้วยก็คือกินกล้วยมีอะไรก็กินอันนั้นไม่สามารถเลือกได้แล้วก็ขอบ่ได้คือบ่ได้ได้ก็คือได้ได้ก็คือแบบว่าฟ้าเปิดสวรรค์เปิดทางอะไรถ้าบ่ได้ก็คือแบบเดินคอตกก็เดินกลับไปแล้วก็จะไม่งอด้วยนะทุกคนบ่มีการงอกันหยังบ่ได้คือบ่ได้บ่ได้เดี๋ยวไปกินกล้วยจบ <laughs> เบลก็เลยชอบกินกล้วยมาตั้งแต่เด็กนะทุกคนแล้วก็เนี่ยเวลาที่แบบว่าหิวหิวก็นั่งกินกล้วยแล้วมันก็อิ่มนะคะแล้วถ้ากล้วยมันเหลือมันดำมันอะไรเงี้ยไม่ทิ้งนะทุกคนก็เอามาตากแบบเนี้ยแดดดีๆนี่โอ้ยตากออกมาแล้วนี่แซ่บนะพี่เตยน่ะแต่ก่อนน่ะเอาเป็นเป็นท็อปปิ้งอ่าเขาเรียกอะไรอ่าน้ำแข็งใสอะทุกคนแซ่บเด้อน้ำปั่นอะไรเงี้ยหั่นให้มันเป็นลูกเต๋าเล็กๆเอาไปใส่ในน้ำปั่นกล้วยตากอุ้ยแซ่บผู้หยังนี่อีหลีจริงๆเวลาที่มันโดนเย็นๆใช่ไหมมันจะหนึบหนับเลยทุกคนแล้วมันไม่ได้ใส่น้ำตาลมันความหวานจากกล้วยมันมีอยู่แล้วโอ้มันก็จะเป็นเหมือนหนุบหนับเลยแซ่บๆอีหลีอร่อยมากทุกคนเราก็จะเอาไปใส่กระด้งเงี้ยแล้วก็ไปตากบนหลังคาเนาะแต่ว่าพอเราตากเสร็จแล้วอ่ะเราต้องเอาไปนึ่งฆ่าเชื้ออีกทีนะทุกคนให้มันเก็บแล้วก็เป็นการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งด้วยนะเวลาที่เอาไปใส่ตู้ยองตู้เย็นไว้มันก็จะอยู่ได้นานนะทุกคนบรรยากาศวันนี้ลมพัดเย็น ดีมากทุกคนเห็นลมพัดไหมแบบป๊าดนั่งอยู่ตรงเนี้ยใต้ต้นมะม่วงตัวเนี้ยทุกคนแบบลมพัดเบลไม่ค่อยได้เปิดแอร์ไม่ค่อยได้เปิดพัดลมเลยค่าไฟเบลลดด้วยนะเดือนนี้เดือนที่แล้วลดมาตั้งร้อยหนึ่งอ่ะเดือนนี้ลดมาร้อยหนึ่งทุกคนเดือนที่แล้วน่ะมันราคาเท่าเดิมแบบ standard เลยที่เบลมาอยู่เนาะแต่ว่าช่วงนี้ลมพัดดีแล้วก็ฝนตกบ่อยไม่ค่อยได้เปิดแอร์สักเท่าไหร่ค่าไฟลดตั้งว่าร้อยหนึ่งทุกคนป้า ชนะเลิศขึ้นอย่างนี้ <laughs> แล้วเบลก็ไม่ค่อยได้แบบว่าใช้ไฟอะไรมากมายนอนเร็วด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ต้องได้ชาร์จแบตแล้วก็อ่าเปิดไฟตอนกลางคืนถึงสองทุ่มสามทุ่มไม่เกินนี้เราก็นอนแล้วทุกคนเวลาเปิดแอร์เหมือนกันเบลก็จะเปิดเฉพาะเวลาลูกเอ่อก่อนจะนอนเงี้ยถ้ามันร้อนมากๆก็เปิดเปิดแอร์แล้วใช่ไหมพอรู้สึกว่าลูกหลับไปแล้วมันหนาวเนี่ยก็ปิดไว้เปิดพัดลมแทนก็จะอยู่ได้ถึงเช้าเลยทุกคนก็ไม่ได้เปลืองแอร์ขนาดนั้นเบลเองก็ไม่ได้แบบว่าอ่าแอร์ขนาดนั้นนะทุกคนไปอยู่ไหนเบลก็อยู่ได้แต่สำหรับลูกอ่ะคือทำมันร้อนมากๆนะอากาศอุณหภูมิในร่างกายมันร้อนมากมันจะทำให้ลูกป่วยได้เหมือนแต่ก่อนเห็นไหมมามาใหม่ๆอ่ะก็คือป่วยบ่อยมากแต่ช่วงเนี้ยมาปรับสภาพอากาศได้ด้วยมั้งก็อยู่นานแล้วเนาะอยู่ไปอยู่มาเขาคงจะปรับสภาพได้เองอะนะตากกล้วยเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะกับแต่งองค์ทรงเครื่องวันนี้จะลงมือทำสวนนะคะแดดก็ดีดีแบบสุดยอดเลยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาก็คือต้องเดินไปหาคาเฟอีนสักหน่อยเดินไปแล้วเดินไปอีกเดินไปรอบแรกไปเอากล้วยพี่ไม่อยู่เพิ่นไปไสกับบ่รู้เพิ่นไปตลาดค่ะว่าท่านมาซ่อมทางอยู่อ่าเบิดปีเอื้อยกับบ่มาตักเถื่อแล้วทีเนี้ยพอพี่มาปุ๊บอ่าได้เวลาตากกล้วยแล้วเลี้ยวเดินไปเติมคาเฟอีนสักหน่อยค่ะวันนี้เบลลงมือทำสวนตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะทุกคนค่ะได้ประมาณหนึ่งแปลงเบลคิดว่าเบลจะตอนนี้มันเป็นเวลาแค่บ่ายสามนะทุกคนเบลว่าจะทำให้มันเสร็จอีกแปลงหนึ่งก็เสร็จแล้วแต่ฝนก็มาดันมาตกก่อนเบลว่าจะทำแบบแข่งฝนทำไปเลยแต่ฟ้ามันร้องด้วยแล้วฟ้าแบบว่ามันพับพับพับเหมือนจะผ่านะทุกคนเบลก็เลยไม่กล้าทำแล้วเบลก็เลยแบบเลิกทำเลยฝนมันตกกับเฮ็ดหยังบ่ได้ก็คือไปนอนเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบายสวัสดีค่ะ